I my cookie sweet like lollipops. Fresh in the morning, welcome to my candy shop. Miruku latte flavors on your lips. Sweet combinado going on a bubble tea trip.
ทริปนี้นะคะ ออมเดินทางไปกลับด้วยสายการบินซิปแอร์ค่ะ เดินทางทั้งหมด สิบ คน ถือว่าเป็นสายการบิน low cost ที่ออมค่อนข้างประทับใจเลยนะคะ เพราะว่าที่นั่งเขากว้างนั่งสบายนะคะ แล้วตั้งแต่เคยนั่ง low cost มาโดยที่เดินทางแบบนานๆ ห้าถึงหก ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ออมว่าอันเนี้ยเมื่อยน้อยที่สุดแล้วนะ ตรงเบาะด้านหน้านะคะ ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ช่องเสียบปลั๊กให้ด้วย และซิปแอร์เขามี Wi-Fi บนเครื่องให้ด้วยนะคะ สามารถไถ feed ได้นิดหน่อยแต่แบบความเร็วอาจจะไม่ได้เร็วมาก ตัวโต๊ะวางของด้านหน้ากับเบาะที่นั่งนะคะ ก็สามารถปรับได้หลายแบบ อันนี้เราเดินทางประมาณกลางเดือนมีนาคมนะคะ โดยที่จองตั๋วล่วงหน้าประมาณ ห้า เดือนค่ะ ได้ตั๋วมาในราคาไปกลับ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าๆนะคะ พอถึงสนามบินนาริตะนะคะ เราก็ลงมาที่ชั้น บี หนึ่ง เพื่อซื้อตั๋วรถไฟเคเซเข้าเมืองโตเกียวกันค่ะ และอีกบัตรหนึ่งนะคะที่อยากแนะนำให้มีเลยก็คือบัตร ไอ ซี Card นะคะ ซื้อได้ที่ร้าน เจ อาร์ East ด้านซ้ายมือนี้เลย บัตรนี้จะเป็นเหมือนบัตรแทนเงินสดนะคะ สามารถใช้แตะจ่ายขึ้นรถไฟขึ้นรถเมล์ใช้แตะจ่ายซื้อของในร้านสะดวกซื้อก็ได้ด้วยนะคะ สะดวกมากๆ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบนรถไฟ เคเซ สกายไลเนอร์นะคะ โดยที่ออมนะคะเลือกซื้อตั๋วไปลงที่สถานี Ueno นะคะ เพราะว่าที่พักออมอยู่แถว Ueno จะใช้เวลาเดินทางจากสนามบินนาริตะถึง Ueno ประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ นั่งสบายมากๆ เบาะปรับเอนได้เยอะนะคะ แล้วก็มีที่วางของให้เยอะมากเลย และเขายังมีช่องเสียบปลั๊กให้เราด้วยนะคะ ที่นี่คือรถไฟดีมากๆ แม้ว่าจะเดินทางไปไหนไกลๆเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวแบตหมดเลยค่ะ พอถึงที่ Ueno แล้วนะคะ เราก็จะไปฝากกระเป๋าที่โรงแรมกันก่อนค่ะ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเช็คอิน และที่แรกที่เราจะแวะไปก็คือตลาดปลา Tsukiji ค่ะ
ถึงที่แรกแล้วนะคะ ที่เราจะมาแวะกันก็คือที่ตลาดปลา Tsukiji นะคะ ที่นี่ก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แบบว่านักท่องเที่ยวมาเยอะมาก
คนเยอะมากๆมากๆ
คนเยอะมากก็คือออกจากสถานี Tsukiji Station ทางออกหนึ่งแล้วก็เลี้ยวซ้ายออกมาตรงมาเรื่อยๆ จะเจอสี่แยกนะคะ เขาก็จะข้ามถนนกันมา แล้วตรงสี่แยกนั้นน่ะออมเจอคนญี่ปุ่นเขาแจกแผนที่
อ่าแผนที่ของตลาดนี้
เออแจกแผนที่ของตลาดแบบ fish market อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณจะเดินอ่ะซอยนี้มีร้านไหนร้านไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบสำหรับแจกนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลย
อืม ถูกต้อง
เออ แล้วก็เราก็เดินตามมานะคะ ตอนนี้แก๊งออมก็คือแยกกันไปหมด เพราะว่าถ้าไปเป็นแก๊งใหญ่เนี่ยจะหาของกินยากนิดนึง ก็เลยแบ่งเป็นคู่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 เออ
กระจายตัว
แล้วก็เดี๋ยวหาอะไรกินแถวนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปนัดเจอกันอีกทีตอนบ่ายๆ
โอเคครับ
ไปไปกินข้าวกันค่ะ
โก้โก้
ตอนนี้เลือกร้านได้แล้วนะคะ เป็นร้านแบบข้าวหน้าแบบด้งๆ <laughs> เป็นข้าวหน้าปลาแซลมอน ข้าวหน้าปลาต่างๆ เออ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เลือกแบบ safe สุดๆไว้ก่อน <laughs> ข้าวหน้าแซลมอน สั่งแซลมอนมาสองชามนะคะ เป็นแซลมอน grill กับแซลมอนสด พูดเบานิดนึง แต่ว่ามีไมค์น่าจะได้ยินเนาะ แล้วก็อันนี้ซุปมิโซะชิมเลย หิวมาก ตั้งแต่ลงเครื่องตอนแบบเจ็ดโมงเช้า ตอนเนี้ยบ่ายโมงยังไม่ได้กินอะไรเลย
心の準備がない。そっと君の手を握りしめていたい。アイスクリームがとろけるほど
Thank you ไป ต่อไปนะคะ จะมาลองแบบว่าสตรีทฟู้ดกินอะไรแบบเล็กๆน้อยๆ เห็นร้านนี้คนเยอะ แล้วก็คนเดินถือไข่หวานเต็มเลยอะไข่หวานเสียบไม้อะไม่รู้ว่าเป็นเย็นหรือว่าเป็นอุ่นเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ก็คือลองดู หนึ่ง ชิ้น ร้อยห้าสิบ เยนประมาณ สี่สิบ สี่สิบเอ่อประมาณ สี่สิบ บาท อุ้ยมันนิ่มมาก มันต้องหกแน่เลย โอ้โห ไหนบอกว่าไข่เย็นไง
อากาศเย็น
อร่อยมาก คือตอนนี้อากาศมันหนาวนะ ประมาณ สิบห้า องศา มีแดดก็คือค่อยชั่วหน่อย แต่ว่าอันนี้คือร้อนแล้วก็หวานอร่อยมาก <laughs> เวอร์อีกแล้วเวอร์เวอร์เหมือนแบบทำไมอ่ะ แบบถ่าย YouTube แล้วต้อง ต้องกินเวอร์เวอร์หรอ เอาก็มาลองชิมสิว่ามันอร่อย หวานเจี๊ยบ
มีไอออกมาด้วย
เป็นไง อร่อยไหม
ดีดิ เหมือนไอ้นี่เลย เหมือนไอ้อะไรอะ สังขยาอะ
เออ
เออ แต่ว่าเนื้อมันเป็นไข่
มันหวานเบอร์นั้นอะ
ใช่ใช่ ดีอร่อย
ต่อไปมาลอง อยากลองมานานมากแล้วก็คือสตรอเบอรี่นะคะ ไปเกาหลีก็ไม่ได้กิน
เออ
<laughs> รอบนี้มาญี่ปุ่นเอาก่อนวันแรกเลย
จะซื้อเยอะก็ไม่ได้ เดี๋ยวอิ่ม
ใช่ คาดหวังนะ
จากสีไง
เพราะว่านี่อันนี้อันนี้ซื้อมามันเป็นสามลูกใหญ่สีแดงแบบนี้นะคะ ก็คือสามร้อยเยนประมาณเจ็ดสิบห้าบาท ลูกละยี่สิบห้าประมาณ
เออ ยังไง
อืม อืม มันเหมือนที่ไทยอะ <laughs>
หืม
ก็หวานหวานแต่มันก็อมเปรี้ยวนิดๆมันคือรสสตรอเบอรี่
โอเค
แต่มันไม่ได้หวานแบบโห
ขนาดนั้นใช่ไหม
หวานแบบขนาดนั้นอะแต่ว่าก็อร่อยดี
กับลูกละยี่สิบห้าบาท
อืม ก็ดี <laughs> ไม่แต่ว่ามันสดแล้วมันก็สวยอะอืมมันสวยอะ
อ่ามันสวยมันสวยมันคอนเทนต์นะมันคอนเทนต์
มันคือที่ไทยมันจะลูกประมาณครึ่งเดียวของอันเนี้ยแต่ว่าอันเนี้ยก็ใหญ่อยู่นะเท่าจมูก
อืม
เดี๋ยวให้ลองชิมหนึ่ง
โอเค อืม อืม หวานนะ ลูกของเราหวาน เออหวานไม่เปรี้ยวเลย ลองชิมลองชิม
ขอชิม
หรือเท่ากัน
ของโอ๊ตหวานกว่า
เหรอ
อืมอันนี้มันจะอมเปรี้ยวนิดหน่อยอ่ะลองกินของ
อ๋อ เออกินได้หน่อย อืมอันนี้เปรี้ยว
อืม
ไปไปต่อกันดีกว่า
เฮ้ยอันนี้หวานจริง
ใช่หวานหวาน
โห เนี่ยขอ cancel อันแรกที่พูดแบบว่าอมเปรี้ยว
เขาตัด <laughs> เขาตัดเข้าอันนี้เลย
เออเออบางลูกหวาน
หวานดูก่อนดีกว่า
เขาแถมลูกอมด้วย
ลูกอมสตรอเบอรี่หรือเปล่า
โคคาโคล่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทีมแลบแล้วนะคะเป็นนิทรรศการศิลปะ
อือฮึ
ข้างในก็จะมีแบบว่ามีหลายธีมหลายห้อง เป็นแสงสีอะไรอย่างเงี้ยสวยงามนะคะ ก็เหมาะกับคนที่มาแบบถ่ายรูปเสพงานศิลปะอะไรอย่างงี้อันนี้ออมจองคิวไว้แล้ว
อืม
จองไว้รอบบ่ายสามโมง ซึ่งมาถึงนั้นเราก็จะเจอป้ายอันนี้ค่ะ นี่ตรงนี้เห็นปะเขาจะมีป้ายบอกว่าแถวที่กำลังเข้าอยู่เนี่ยคือรอบของสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมง
อืม
ก็คือเราเนี่ยรอบต่อไปเออตอนนี้ก็คือใครที่เป็นรอบนี้ก็คือทยอยต่อแถวกันอยู่นะคะ ตรงนี้แนะนำให้จองมาล่วงหน้า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้ามาแบบ walk in ได้หรือเปล่า
ไม่น่านะน่าจะต้องจองล่วงหน้า
เออน่าจะเต็มเออประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็พาเข้าไปดูข้างในเออที่นี่ก็แนะนำว่าใครจะมานะ ก็ให้ใส่กางเกงขายาวที่แบบโคร่งๆหน่อย เพราะว่าข้างในอ่ะมันจะมีห้องที่เป็นแบบเดินในน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออต้องถกขากางเกงขึ้นมา แล้วก็มีบางที่เนี่ยพื้นจะเป็นกระจกทั้งหมดเลย ถ้าใส่กระโปรงสั้นเนี่ยผู้หญิงอาจจะแบบว่าแวบแวมนิดนึงเออ
อืมใช่
ก็ก็อาจจะแบบว่าอย่างออมใส่กระโปรงยาวมานะคะ ก็ใส่ safety ข้างในไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าคิดว่าใส่กระโปรงอ่ะน่าจะถ่ายรูปสวยกว่า
เออ
เออก็แล้วแล้วแต่นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง
เหมือนไอ้เนี่ยอวตาร สวยสวยสวย คือไม่รู้คนเยอะหรือกระจกเยอะนะ สะท้อนไปหมดเลย
ออกมาจาก teamLab แล้ว
มามา
ชอบตรงไหนมากที่สุด เหมือนจะไม่ชอบ <laughs> คิดนานเกิน
ชอบดอกไม้ชอบดอกไม้
ดอกกล้วยไม้ ใช่ปะ
ดอกไม้ดอก
ไม่ใช่
อุโดมดอกไม้ปลอม
โดมดอกไม้ปลอมอะไรวะ
ที่นอนดูอ่ะ
อ๋อ ดอกไม้บนจอ
ดอกไม้บนจอปลอม
ที่เป็นแบบโดมโค้งๆ แล้วเรานอนดูใช่ไหม
ใช่
เพราะว่า
สวยดี
โอเค
ชอบเหมือนกัน
ชอบอันไหนที่สุดใน
อ่า เมื่อกี้เหรอ
ทีมแลบแย่
ชอบอันที่นอนดูแหละที่มันเป็นดอกไม้ดอกไม้อะ
อุ้ย เหมือนออยเลย
มันไม่มีอะไรมาเกี่ยว
ชอบอันไหนที่สุด
ชอบ พื้นกระจก
ฮะ
<laughs> ห้องไหนก็ได้
ชอบที่เป็นพื้นกระจก
กระจกโอ้โหเยี่ยมเลย
เพราะว่า
เพลินมากครับ
เอาเพลินเพลิน
เพลินเพลิน
เพลินเพลินแล้วพื้นมันเย็นพื้นมันเย็นสบาย
ใช่เป็นไง
เมื่อกี้ข้างใน
ฝันว่า
teamLab ชอบอันไหนที่สุด
ชอบอ่าคริสตัลระยะ
อ่า ห้องไฟไฟสวยๆเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่ มันรุบรับรุบรับ
<laughs> เมื่อกี้ใน teamLab ชอบอันไหนมากที่สุด
โห ถ้าให้ชอบสุด ชอบอันที่เป็นโดม แล้วก็ฉายดอกไม้อยู่ข้างบนเรา
อ่ะ สามคนแล้ว
เราอยู่ข้างล่างใช่ แต่ถ้าแบบอันนั้นคือชอบที่สุดนะ แต่ถ้ารู้สึกว่าเอฟเฟกต์กับจิตใจที่สุด
อ่า
จะเป็นห้องที่เป็นบอลลูนใหญ่ๆ รู้สึกว่ามัน overwarm ไปหมดเลย
อืม
เออ
ขาวๆแล้วมีสีๆอะนะ
ใช่ รู้สึกว่าเข้าไปแล้วรู้สึกตัวเล็ก
นุกนิฟเมื่อกี้ชอบห้องไหนมากที่สุด
กดปะ อะไรนะ
ห้องน้ำอ่ะที่ว่ามันสูงๆอะ
อ๋อ
ปลา มีปลาว่ายเหรออ๋อ
ห้องปลาปลาคาร์ฟ
เพราะว่า
มีน้ำ
ใช่มันเหมือนมันสวย
สวย
ว่าไงจ๊ะ
เมื่อกี้ข้างในชอบห้องไหนมากที่สุด
ชอบห้องสุดท้ายห้องที่มีดอกไม้นองเพดาน
ดอกไม้จริง
จ้ะมันละลายตาไปหมดเลย
ๆกล้วยไม้
ดอกกล้วยไม้
ดอกกล้วยไม้
ดอกจริง
ดอกจริงใช่
เพราะว่าสวยมากจริงแบบว่าอลังการงานสร้าง
เพราะมันเป็นของจริงเป็นของจริงไม่ใช่เป็นแบบเอฟเฟกต์เป็นอะไรแบบเนี้ยนะ
ถึงโรงแรมแล้วนะคะ เดี๋ยวพาเข้ามาดูห้อง อันนี้เราพักที่โรงแรม APAHotel นะคะ หรือไม่รู้ว่าเรียกว่า เอ พี เอ หรือเปล่า <laughs> ออมอ่านว่า APAHotel นะคะ อยู่ย่าน Ueno นะ พาเข้ามาดูห้องนะคะ เป็นห้องไซส์น่าจะ สิบเอ็ด ตารางเมตร เล็กสุดอะเออ แต่ออมว่าสวยดี ใหม่ แล้วก็ดูแบบเป็นสัดเป็นส่วน เช็คเตียงก่อนนะ ว้าว เตียงไม่แข็งโป๊ก เตียงแบบนุ่มยวบ อุ้ยหมอนแข็งมาก ทำไม
ซื้อหมอนไหม
เฮ้ย นี่เรียกว่าหมอนเหรอ เฮ้ย หมอนแบนมาก ไม่สบาย ทั้งสองอันไม่ชอบเลย อืม แต่ว่าเตียงโอเค ผ้าห่มนุ่ม ต่อไปเรามาลุ้นวิวกันนะคะว่า ห้องเราจะได้วิวอะไร ไม่มีวิว
เดี๋ยวยังเปิดไม่ถึง
ใจเย็น หรือต้องเปิด
เออไม่มีจริงเหรอ
ไม่เห็นวิวอะ
อืม
ลองเปิดหน้าต่างไหมอุ้ยน่ากลัว
อ่าลอง เปิดได้หรือเปล่า
อืม อุ้ยนี่นี่ อุ้ย อุ้ยน่ากลัว มันเป็นเหมือนแบบช่องว่างระหว่างตึกอะ
อ๋อก็คือไม่เห็นวิว
เออมืดอะแล้วตอนนี้มันเย็น มันมืดแล้ว ก็เลยไม่เห็นวิว เหมือนจะเป็นคอมแอร์ของอีกตึกนึง <laughs> อะไรประมาณนี้ ก็คือวิวห้องนี้ไม่มี อ่ะ แล้วมาดูตรงนี้นะคะ อันนี้ ที่มันจะประมาณเนี้ย ประมาณ แปดสิบ เซนได้ เขามีตู้เย็นเล็กให้นะคะ ตรงนี้ เผื่อแบบซื้อขนมกรุบกริบมากิน นี่ ผิดข้าง นี่ นี่ ไม่เย็นว่ะ ต้องเสียบปลั๊กก่อนมั้ง โทรศัพท์สมุดโน้ตกาน้ำร้อน ปลั๊กไฟ โอ้ มีปลั๊กให้หลายแบบนะ มี Universal Outlet ให้ด้วย นี่ ก็คือถ้ามาที่นี่ก็ไม่ต้องเอาหัวแปลงหรือว่าอะไรมาเชื่อมต่อ น่าจะใช้ได้หมด ถือได้ว่าห้องเขาแบบจัดเป็นสัดเป็นส่วน อ๋อ ทีวี ใหญ่เลย
อืมแต่ไม่รู้จะดูอะไร
ทีวีใหญ่แต่ ก็ไม่รู้จะ <laughs> ดูอะไรรู้เรื่องบ้างที่นี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นกระจกนะคะ นี่ นี่ กระจกเต็มตัวทุกคน เป็นโรงแรมแบบห้องเล็กจิ๋วแต่ว่าค่อนข้างมีทุกอย่างครบพร้อมอะต่อไปนี่ห้องน้ำยังไม่ได้เปิดดูเลยมาดูพร้อมกัน หนึ่งสองสาม มีอ่างอาบน้ำนะ อ่างอาบน้ำเล็กๆน่ะ แต่ว่าคงไม่ได้ไว้นอนแช่น่ะ ไว้นี่ไง รีวิวอาบน้ำ ชุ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  เหมือนห้องน้ำบนเครื่องบิน เล็กๆ แต่ว่ามีครบ มีพร้อม body soap conditioner แชมพู ครบ
อะไร
แล้วก็มีน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ
จบ
เอ่อ
เราจะอยู่ที่นี่ทั้งหมดกี่คืนนะ
เราอยู่ที่นี่ทั้งหมด หก คืนนะคะ เดี๋ยวราคาออมขึ้นไว้ให้อีกที เพราะว่าจำไม่ได้ เพราะว่าจองแบบกรุ๊ปหลายคนมาก ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือพาทัวร์ห้อง เล็กๆ แต่เอาว่าโอเคเลยกับราคาเท่านี้และทำเลนี้ เพราะว่าอันเนี้ยออมขึ้นมาจากสถานีใต้ดินอะเมโทรอะเดินมาแค่แบบ ห้าสิบ เมตรอะนิดเดียวแล้วก็ถึงโรงแรมเลย เออใกล้มากนะคะ ย่าน Ueno เนี่ยเป็นย่านที่คนไทยค่อนข้างนิยมมาพักกันแถวนี้เยอะมากนะคะ แบบเวลาแบบมีเพื่อนๆมาถามใครใครก็จะแบบจองที่ย่าน Ueno นะ มันเหมือนแบบมันเดินทางไปตัวเมืองท่องเที่ยวอะไรเงี้ยง่ายนะคะ สาขาที่เอามาพักนะคะ เป็น APAHotel Ueno อากิเมะ หรือเอกิเมะสักอย่างเนี่ย ชื่อนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทางโรงแรมเขาจะมีป้ายแบบนี้วางไว้ให้บนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีป้ายแบบเดียวกันเนี่ยติดไว้ให้ที่ตรงหน้าประตูนะคะ เขาบอกว่าสำหรับคนที่มาพักหลายๆคืนนะคะ ทางแม่บ้านเนี่ยเขาจะเข้ามาทำความสะอาดทุกๆสามวันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากให้แม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดเป็นพิเศษแบบวันไหนอะไรอย่างเงี้ย ให้เราเอาป้ายเนี่ยค่ะ Make up the room อะไปติดไว้หน้าห้องตอนก่อนเก้าโมงเช้าเออให้เขารู้ว่าเออวันนี้ห้องนี้ต้องการทำความสะอาดนะอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดแบบไม่ได้ติดหรือไม่ได้บอกอะไรอ่ะ เขาจะเข้ามาทำให้ทุกสามวันอยู่แล้วนะคะ
กลับถึงห้องแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปกินข้าวกับเพื่อนมา แต่ว่าไม่ได้ถ่ายลงเลย <laughs> ถ่ายไว้แต่หน้าร้าน แล้วก็พอเข้าไปถึงก็กินกินกิน แล้วก็ลืมถ่ายนะคะ ก็วันนี้เสร็จสิ้นภารกิจพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเจอกัน อี พี สอง ต่อ เพราะว่าคิดว่าคลิปน่าจะยาวเกินไป เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเจอกันที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์ค่ะ เป็นครั้งแรก อันนี้ก็คือเป็นญี่ปุ่นครั้งแรกในชีวิตของออมเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปดิสนีย์แลนด์ครั้งแรกด้วยเหมือนกัน อันนี้หน้าแดงนิดหน่อย เพราะว่าไปวิ่งมาเมื่อกี้
วิ่งแบบใด
วิ่งแรงเลยเยอะ <laughs> วิ่งไกลอ่ะ มันก็เลยแดงเยอะ บ๊ายบาย